ฮัลโหลสวัสดีครับผมตอนนี้กะตอนเช้าอีกแล้วพี่น้องคนเก่าคนเดิมนะพี่น้องก็ต้องดูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมสวัสดีจ้ามือหนีมางานวันเกิดแบบว่าตอนเช้าของนิลุยชาแนลพี่น้อง เพิ่นทำบุญนะฮะผมเลี้ยงพระ อยู่ที่บ้านเพราะว่าเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของเพื่อนพี่น้องนะฮะผมกะ ตื่นแต่เช้าตื่นแต่เช้าวันนี้ต้องไปงานด้วยมือไปงาน ต้องเดินทางไกลพร้อมมือนี่พี่น้องกาสิไป ฟังพระสวดลากะ งานวัดงานบวชงานสวดกินดอง โอเคพี่น้อง พระมาแล้วมาทีหลังพระนั่นนี่พี่น้องพระมาถาแล้วพี่น้องเดี๋ยวเขาจะเข้าไปในงานเลยนะจ๊ะ มาพี่น้องกินข้าวเด้อจ้า
ลุยลุยลุย
เหงามากอีหลี
ขนมจีน
หน่อยลงจี
ได้ลูกแล้ว
งานบุญปานิลุย เจ้าภาพ สยันท่าเจ้าภาพยกเขียนเมื่อคืนพี่น้องเอ้ยเป็นรอย ใส่คักไหลเป็นรอย
สาธุเป็นตาปอกไหลเลยเนาะ
ใครว่าอย่าไปย่างเด้อยังเมื่อคืนอย่าไปหายางหลังงานเด้อ
ต้องแต่ละคนแต่ละคนอ๋อสิเก็บไว้อยู่
ใส่เป็น บุญเป็นพิธี
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านสอนมาเธอยาวไปเปลี่ยนยาวไปขายเธอเบื่อเธอกระถอดเก็บไว้ไปซื้อเส้นใหม่มาสั่น
อืม เออเลิศเขาเป็นอย่างนั้นอีหลี ซื้อไม้ไปเรื่อยอย่าไปขายอย่าไปตืมมันเลยเก็บไปหันละ อีหลีมางั้น หอดปีปุ๊บเอาขึ้นอะไรเลยโดน แล้วก็จะอุ่นใจปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราไม่เก็บไว้ที่บ้านนะเราฝากที่ธนาคารนะเข้าตู้เทธนาคารไปเลย เอาบุญ
มาพี่น้อง
ก็ยังอ่ะ
ได้ไหม
เอายังเดี๋ยวกันมา
เอาก็เดี๋ยวก็จะจับ
เอาไอ้ปรุงเลยว่าทุกคนกินมันก่อนพอดี
จะบ่เผ็ดบ่ล่ะ
ไอ้กินอยู่ กินนี่นะ
ตักมาทีละพี่จ้ามัน
เฮ้ย จะมาหากินเผ็ดอีหยังลุยลุย
ได้อยู่
โอ้กินแต่แปดซ่าประเดี๋ยวก็ตำบึมบึมขึ้น
ให้มันกินเผ็ดหลาย
วันนี้ก๋วยเตี๋ยวอ่ะคือพ่อไปก็เตี๋ยวนี่คือพ่ออีแม่บ่
ฟัง
อีแม่แล้วมาเก่าก็สิเฮ็ดกัน
จะนั่งฟังเทศน์อาหารนั่นคือหอดอีแม่ แล้วนี่ไงมึงคือหอกันแล้วเราอยู่แล้วก็จะนั่งน้ำมูแล้วกว่า
อีแม่ต้องมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงคนเก่า
ก็ดีภาชนะเซ็ตบ้าน บ้านดูเท่า เข้าใจ
เอาผีค่ะ อันพาเทศไปนั่งฟังเทศอะไรเดี๋ยวด่า ต้องแน่มึงด้วย
ต้องกับจังหวาน
แล้วเป็นตัวแทนในเทศไทยว่า
ก็สร้างอันแล้วกัน ได้บุญด้วยกัน เราบ่อยู่กัน เฮ็ดให้ลูกเรียนจะทำบุญ
พ่อแล้วเนี่ยหาง่วงง่วงเป็นตุ่ม
ห้องกลัวเป็นด้วยกัน หมออะไรมารักษา
อะไรนะ
ขนมเส้นกระสิน
เป็นยักษ์ตัวแล้ว
ไม่ได้ออกมา
แตกต่างเกสีเราใส่กับเพื่อนนี่แหละ
ความเหนียวความนุ่มเนี่ยต่างบ่
บอก
เต็มตัวเลย
แตกต่างกันคือสี เสียงคือบ้านเขาอยู่
ฉีดวัคซีนกับบ่เศร้าแล้วเพราะว่ามันเป็น ลูกกินนมได้แล้วเล่นน้ำดอง
คือดีแต่นั้นแตกตัวตุ่ม
บ่มันแห้ง
โอ้มันแห้งคอแห้งคอ
มันมันกับบัวออก
อันนี้เลือดก็ไหลออก
เออมองได้มองได้คอออกมันจะเลือดไหลเออเลือดไหล ฉีดวัคซีนกับบ่เศร้าแล้วว่ามันเป็นแบบรักษาตามอาการ
ตัดยาเนี่ยไว้อยู่ในร่างยา
ขั้นบวมมาฉีดยาลดบวม ขั้นบวมก็ฉีดยาลดบวมขั้นขั้นไข้ก็ฉีดไข้
มากินอาหารที่พี่น้องวันนี้ไหม มากินนะมากินอาหารที่เหลือกลับบ้านมา คือบลางแล้วก็มี
ยาน้ำหวานแล้ว
อืมไม่ต้องล้างโฟมวันนั้นน่ะ
พอไม่สาวน้ำ
ตักน้ำกินให้ป้าเจ๋วอ่ะเป็นโฟม เอ้ยป้าเจ๋วนะไอ้ทวด แม่ครับแม่ครับดาวทัน คือตักอันโฟมไอ้ตัวกินปะนะคือไม่ถั่วกินปะนะเขาตักมาจากห้องกว้างไง ข้างหลังไง โฟม พะโลก็เลยพูดลงมากินหลานได้ย้ายสินะ แม่ข่าวก็เลยอันปล่อยฉันบ้าน เป็นยังก็บอกโฟมไม่ได้ <laughs> โอ้ จะวางไดเนาะ คือแบบว่าตอนสถานที่ที่เขาทำน่ะมันเป็นแบบห้องครัวไงนะแบบว่า แม่ครัวก็ตักไม่เขาก็ไม่ได้คิดแรงไงทุกคน เกลี่ยข้าวด้วยเกลี่ยข้าว ก๋วยเตี๋ยวแซ่บบ่
แซ่บอยู่เด้อ เอาก๋วยเตี๋ยวมานะ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรเด้อ โอ้ย
แซ่บจ้าแซ่บ
กินไปว่าเนี่ยสติวเดี๋ยวนี้เนี่ยก็เลยเหมือนไป มี
นี่เงี้ยเลยเนาะ
พระกับหดไปแล้วคนไหนจะมาหดกันอยู่
ตุ่มตุ่มสองบาทคิวออกเมื่อ
อันพระคนนั้นมันคือยังคือยังสวยไม่ให้ผู้ใดเนี่ยต้องเถอะ
ส่วน
ซุ่มให้พ่อนนะให้แบบ มนต์คาถา
กล้องใหม่ถ่ายสวยเนาะ
สวยเสียเมื่อวานนี้แบบ ทุ่งนาแบบ สมันไป
มันขาวมันมอง
มัน
กองหน่อยเขาต่อไม้อะไรอยู่ไปบ้าน
เลนสิฮะ
เลนมันสวยแหมมันแบบว่า
กองหน่อยเขามีหม่องเสียบไม้อยู่
เอาแก้วฉันไปใช่ปะ
หน้าชัดหลังเบลอมันพอดีมันนวลงามสินะ
หน้าหลังเบอร์ วันนั้นเนี่ยเล่นเล่นตั้งหกเจ็ดหมื่นแล้วเล่นหนึ่งเนาะ
นั่งไหมกินบ่ ถามว่าโมโหกันเด้อวะ
รถผู้ใดเหรอ
วางเลยล่ะ
อุ้ยมันจะกินหลายอย่าง
กินทีละน้อยไง
จะกินข้าวต้มมัน
กินทีละน้อย
ทำบุญเสร็จก็ทำคนสิริว่า
นี่
เฮ็ดบุญเฮ็ดท่านเต็มโตพี่น้องเพราะว่า
เขาจะมาปรุงเสือหอด
ทำบุญก็พาแล้วก็
เพื่อปรุงให้
เฮ็ดโรงทานเดี๋ยวมีกับปุ่นมีนั่น ถ้าคนมากินมาเบิด <coughs> เขาก็สิห่อใส่ถุงไปแจกจ่าย ให้บ้านคือบ้านน้อยบ้านอีหยังแบบว่าบ้านที่เขาเจ้าอยู่ในในสินะ
เบิร์ดดอหนูจะบอกไงนึง
ไปอีแจกจ่าย
เบิร์ดทอดมาแรงเบิร์ด
หมายถึงว่าถ้าอยู่นี่ไม่หมดแต่ว่าเราไปเจ็ดหมดอยู่ บางคนเขาไปเดี๋ยวเขามากไงผู้ชม
เอาไปตั้งไปจะห้าก่อนเบิร์ดเนี่ย
มันก็จะไปแจกจ่ายซึ่งทางมันหน่อยมันเพชรซึ่งบ้านเขาเจ้าในในเขาเจ้าไม่ค่อยมีก็มีหลาย
อืม
ใส่ห่อไปใส่ลังกระบะไปตีแจกเลย
แม่นจับมือน้ำแนงหมองที่เขาบอกเขาได้
พี่ลองเถอะมา ก็ขอบคุณค่ะเอามาหลายบูดเดี๋ยวนึง
นี่เนี่ยเอาไว้นี่นะต่อ
มาเทียบ
เลยกินน้ำบ่นี่
บอก เขาก็กี่เดือ
เอาแม่แม่เอาไปหนูกินผู้เดียวนี่
แอปเปิลอีสาน
โอ้แอปเปิลนี่อย่างเดียวนี่
แอปเปิลอีสานเนี่ย
อ่ามามาเขียบ
ของคนอีสาน
อันฮัลโหลมาเขียบ
ภาษาภาษาภาษาไทยบ้างไงอ๋อ
น้อยหนาสิ
เออ แสดงว่าได้
เนี่ยเนี่ยมันบ่เบิดเอาหน่อยนี่ซะ
คือได้คนไทยแล้วเนี่ย
เอาหน่อยนี่ซะมันบ่เบิด
ไผ่ลาไผ่ลาน้อง
อ๋อไม่เหรอ
อีหนูเกดกับยาย
แก้วเหนียวก็พอมาจำนี่เอาหนึ่งปลาได้ไหนบ่มีแก้ว
เขาก็ว่าให้นำมา
บรูครับ
บ้าวนอนแน่หนึ่งป่าในบ่มีเจียว
โอ้นั่นเดียว
เอาเอาแก้วเหนียวมาจำหนึ่งปลาเอาแก้วมาเอาข้าวเหนียวมา
ชอบแบบ เดี๋ยวใครไปเองก็ได้หรอ
เอายังเอายัง
ชอบแบบพริกเนี่ยชอบแบบพริก นี่บอยเดี๋ยวไปเองก็ได้พี่หรอก
โอ้ ได้พี่แค่น้ำส้มน้ำบะ
ซอสพริก
บัว
ซอสซอสพริกไปแม่ ซอยบักพริก
บ้านบ้านอยู่คนนี้นุ่งบ่วะ
ว่าซ้
ซอสพริกไปหันแม่ต่อมาซอสซอยบักพริก
แรง สิมาที่บอก แมนกินข้าวมากินข้าวอ่ะ
ฝากทุกคน ลูกค้า
เออไปเอาน้ำสาวสาวเห็ดก๋วยเตี๋ยวแห่งผู้งาม
อืม
พูดอะไร
ปลาเห็ดก๋วยเตี๋ยว
เอาบอเดียวกับบ่กินเขากินข้าว
เอาอันนี้ละพี่เอกจะนำอยู่
เราจะกินสองเผือกแล้วป่ะ
ถ้าบอกพริก
ปวดใคร
เขาสิเดินทางไงสิเดินทางก็เลยต้องกักตุนไว้
เจ้าภาพเป็นจะเสียใจ ก็ใส่ปากไปน้ำแบบนี้
ไปครับรถคนเหมือนมือสี่มายิ้มไหล
ไม่กี่บาท
โอเคพี่น้อง กลับบ้านแล้ว ฮ้อนแดด รถคุณพ่อนะฮะ <laughs> ทุกคนอวดรถ <laughs> กับมี่ไก่อวดเนี่ยหาว่าสิลมสิตายไม่อวดจะไปอวดภายค่าเออนั่นแหละพี่น้อง อันเดี๋ยวจะไป เก็บของเตรียมตัวเดินทางไปทำงานก่อนไปถ่ายรายการ ช่องสามช่องเจ็ดนะจ๊ะรอติดตามเดี๋ยวไปเข้ารายการ เป็นดาราเจ็ดวันนะจ๊ะไม่อยู่บ้านเจ็ดวันเป็นดาราช่องสามช่องเจ็ดจ้าโอเคนะจ๊ะสวัสดีจ้า